มึง ดูผู้ชายคนนั้นดิ
ไหนไหน
ซิกแพคยังแน่นเลยอะ
จริง กูอยากดูของแฟนกูอะ บี
ครับ
ขอดูซิกแพคหน่อย
ทำไมอ่ะ
เร็วๆนะ
ไม่
เร็วๆขอดูหน่อย
ไม่เอา
ดูหน่อย
ฮือ
ขอดูก็ไม่ได้ ขี้งก
เอ้า ให้ดูก็ได้ แต่ครั้งเดียวนะ